สวัสดีค่ะ เจ๊สวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TungTung Channel นะคะ หญิงไทยสะใภ้เก่าค่ะเว้านัวหัวม่วน กินทุกอย่างไปทุกที่เกาหลี and ไทย มา นี่ เตรียมพี่TungTungมีมีด แล้วก็ หน่อไม้ยักษ์ อุ้ย โอ้ทำเป็นดัมเบลได้นะคะเนี่ยออกกำลังกายพี่TungTungก็คงจะผอมลงอยู่นะ โอ้ โอ้ ดัมเบล โอ้ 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 จะอ่อน โอเค มา อ่ะพี่เอาตัวนี้ตัวนั้นมันคมดีอ่ะน้องจะไม่ทำอ่ะใช้อันนี้น้อยก็ได้ มา จัดการมัน ข่าวเนี่ย โอ้ยเนาะ เอาพิงหลังก่อน แกแล้วปวดเอว ดูนะคะที่ปอกหน่อไม้ยักษ์เราต้องผ่าอย่างนี้ จะได้ไม่เจ็บมือ นี่ ทำออกอย่างนี้นะคะ นี่นะ เห็นไหม
อืม
อันนี้มันแก่แล้วก็ตัดออก เอาบ้องมันเอาบ้องมันรู้ไหมคะบ้องมัน เจ๊รู้บ้องหน่อไม้ไหม <laughs> หูจะบอกบ้องหน่อไม้นั่น
โอ้
บ้องมันบ้อง คุณผู้ชมหูบ้องมันบ่คะ หูบ่คะบ้องมันอ่ะเอามาไว้ในก่อนเนาะ ทีนี้เราก็ตัดนี่ออกค่ะ ตัดนี่ออก เห็นบ่เนาะเห็นไหมเนาะ เนาะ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 
ห้ามพูดคำว่าผัวเด็ดขาดเลย กูห่วงซะไอ้บ้า
เดี๋ยว ปรับนิดหนึ่งขออนุญาตปรับนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมเห็น
ไอ้ยนต์มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ถามจริงเคยรู้จักมันมาก่อนไหมไอ้นั้นไอ้นี้วะโอ้ยไอ้บ้า
พูดคำหยาบเข้าวิดีโอนะคะ
เลยว่า เหรอคะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
โอค่ะ
พูดเรื่องไปฟาร์มดีกว่าค่ะ
เออ
มา
เออ
นะคะ
แกะ
มา
ออกลูกอีก
ร้องเพลง ข้าเจ้าเป็นสาวเขมราช พอได้ขี้คลาดและตาขาว ข้าเจ้าอยู่ใกล้ประเทศลาว ไม่ได้ตาขาวและขี้คลาด เอา เกี่ยวกันบ่นี่ เพลงแต่งเองนะคะไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ใครนะคะ
โอ้โห
เห็นไหม เอามา นี่ นี่นะคะ เปลือกมันเราก็เก็บ แล้วเราจะทำกินตอนนี้ ยังเช้าอยู่นะหลังจากที่ตุงตุงลงคลิปที่ว่าตกใจออกไปข้างนอกไปเห็นกระสอบเอ๊ะสอบอะไรแล้วทีนี้ลงคลิปเสร็จแล้วพี่ตุงตุงก็จัดการมาเตรียมปอกเอาเราจะแกง หน่อไม้มันไม่ใช่ของทำง่ายๆกินง่ายๆสักเท่าไหร่นะไอ้ถ้าจะแกงเปิดนะถ้าต้มนะมันง่ายค่ะถ้าต้มจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วจิ้มปลาร้าบองแจ่วบอง ถ้าจะแกงเปิดเนี่ยเราต้องเตรียมถ้าเราจะกินตอนเที่ยงเราต้องเตรียมตอนเช้าเราต้อง prepare เราต้อง prepare ไว้เนิ่นๆต้มให้มันจืด ต้มให้มันจืดแล้วก็ หาแช่ ข้าวเบือข้าวเบือรู้ไหมคะข้าวเบือ ข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำให้มันนิ่ม แล้วก็เตรียมหาเตรียมใบย่านาง แล้วเราก็โขลก ผสมกันโขลกรวมกันนะคะ ให้มัน นั่นน่ะถ้าแกงเปิดต้องมีข้าวเบือเขาไอ้นั่นน่ะเขาถึงจะเรียกแกงเปิดเขาแช่นะ คนไทยรู้หรือเปล่าโอ้คนกับคนไทยอยู่พี่ตุงตุงก็คนไทยอยู่นะคะแต่ว่า พูด ภาษาในฟิล์ม ภาษาบ้านเกิดของแม่นางนะคะแม่นางตุงตุง <laughs> โอ้ยให้น้องบอกมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
มีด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  เห็นไหมคะอุ้ย มันคือไปทางโน้นเนาะมันคือวิ่งหนีละบัดนี้ จู จู บ้องมันนะคะบ้องมัน แล้วเข้ากับหั่นเด้บอกมันพี่น้องเสร็จเข้ากับเก็บหน่อไม้ส้ม อันนี้พวกใหญ่ๆนี่พี่ตุ้งตุงจะทำหน่อไม้ดองไอ้พวกนี้นะคะเราเตรียม
นั่นน่ะแกงแค่นั้นก็เหลือเฟือละ
เราเตรียมจะแกงค่ะเราต้องเตรียมอันนี้ขั้นตอนของการปอกหน่อไม้นะคะ ขั้นตอนการปอกหน่อไม้ค่ะเดี๋ยวพี่ตุงตุงก็จะไป เอาสากกระเบือนะคะ ทุบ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 หรือมีดที่ตัวใหญ่ทุบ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  แบบนี้ต้องทุบเคล็ดลับการแกงหน่อไม้แบบเป็นแหนงต้องทุบทุบทุบถ้าเป็นหน่อใหญ่ๆอย่างนี้ เราต้อง จับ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 อ่อนๆนิ่มๆแกงอั่วรั่ว ไป ดู นี่ค่ะพี่ตุงตุงมาเก็บ ย่านางนะคะ เราจะแกงหน่อไม้เราก็ต้องนี่คือ ย่านาง ใบย่านางเห็นไหมคะ เห็นไหม นะ เห็นไหมคะ เนี่ย มีทั้งยอดกระถินมี ทั้งมะยมมีทั้งย่านางเนี่ยค่ะ นี่คือย่านาง เนี่ย เห็นไหมคะงามไหม มีอีกนะ นี่ไงคะนี่ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็ลูดเอา นี่ค่ะ พี่ตุงตุงเก่งไหม หาใบยะนาง เนาะ เจอไหม มันค่อนข้างรกอะค่ะมันค่อนข้างรก เรา อันนี้ไงคะ นี่ ดูนะนี่เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยโคนมัน เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเถาวัลย์เป็นเครือ เนี่ย เราก็ลูดเอาใบ เก็บ ลูดเอา นี่ค่ะ
ป่ะพอละ
พอแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ยอ่อนๆ โอ้ยเนาะเนาะโอ้ย โอ้ย เห็นไหมคะเนี่ยงามงามเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เราก็เก็บเอา
พอแล้ว
ไป โอเคพอแล้วเนี่ยเห็นไหมกระถิน โอ้ยเมื่อก่อนเยอะแถวนี้เนี่ยเขาตัดทิ้งหมดพี่ตุงตุงมาเก็บกินเขาคงจะรำคาญหรือว่าตลาดเขาไม่ได้ขายหรือเปล่าไม่รู้เขาตัดทิ้งหมด ไป กลับบ้านกัน กลับบ้าน เราไปหาเก็บย่านางมาได้แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เราไปเก็บย่านางมาได้แล้วนี่เราก็จะมาเตรียมทุบหน่อไม้พวกที่เราจะแกงเราจะต้มไว้ สากกระเบือสากหากินไปพี่น้องนี่ถ้าแหนงมันนี่เคล็ดลับให้มันแสบแกงแสบด้วยค่ะเด้อเนี่ยมันเป็นลาบตาเขาค่ะลาบเทอีสานไปคนมันก็เค็มมาละไปหาสองสลึงต้องทำอย่างนี้นะคะบุกมีที่โต๊ะใหญ่ๆนะบุกยิ่งดีบุกโอ้ย บุกทุบล้วนทุบรัว แกงมาใหม่ต้องทุบรัวๆอย่างนี้นะคะเนาะ ทำ เราก็ทำเนาะ ก็ได้ก็เราไม่มีมีดตัวนี้เรา นี่สาม เห็นไหมคะ เราก็ทุบแบบนี้ ทุบนวลๆนุ่มๆเราก็ อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชาติเกิดเป็นอีสาน ต้องทำ ให้เป็น
แซ่บอร่อยยัง
เดี๋ยวให้เสร็จทำนิ่มก่อน ทำที่พาอีโตพาอีโตปุ๊บ พอหรือยังพอแล้วเอาอีกไหมสักตูดมันไอ้นี่ทำหน่อไม้ดองอันนี้ทำหน่อไม้ดองมันจะเน่าเร็วค่ะเราจะเอาเฉือนไอ้พวกใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่ตุ้มจะเอาทำหน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้ดองไว้กินกันเคล็ดลับก็คือเราจะเอาพวก เฉือนพวกนี้ออกแล้วก็เอาไปจับให้มันอ่อนๆนุ่มๆแล้วก็แกง เคล็ดลับแกงใส่หม้อนึ่ง โอ้ต้ม แล้วก็แกงเพราะมันใหญ่มันเยอะต้มใส่หม้อนึ่ง
พอแล้ว
เราตัดตรงนี้เพราะว่าอันนี้เราไปทำหน่อไม้ดองมันจะเน่าเร็ว พ่อแม่เราพาทำพาบอกพาสอนไว้ ป้ามามาสอนป้ามามาสอนไว้นะคะ วิธีจัดถ้ามีอีโต้เราก็ตัดอย่างเงี้ยเงี้ย แล้วทำอย่างนี้อีกตึ๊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 ก ตัวลูกอ่ะเห็นไหมหางมันก็เป็นพั่วเป็นพั่วเป็นเนี่ยเห็นไหมคะ งามเห็นไหมเห็นไหมคะ ก็จะอร่อย โอ้ แล้วก็ทำอีกถ้ามีอีโต้เนี่ยมันยิ่งงามยิ่งทำได้งามตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เห็นไหมคะ มันก็จะไม่เตะตอนเป็นเด็กๆนะพ่อเขาจะทำหน่อไม้ไร่เนาะหน่อไม้ไร่เป็นคนนะเจ๊รู้จักหน่อไม้ไร่ไหมหน่อไม้ไร่หน่อไม้โจรหน่อไม้โจรหน่อไม้ไร่นะตามป่าตามเขาอยู่เขื่อนแก้งก้นกำอันนี้ไม่ได้แกล้งพูดนะคะชื่อเขื่อนที่บ้านที่ตุงๆอ่ะบ้านแก้งก้นกำพ่อเขาก็จะทำไอ้ตรงหางมันเป็นหน่อไม้นางดินตุ๊กตุ๊กติ๊กค่ะพ่อเขาก็จะจับ คุณมาคิดถึงพ่อแล้วพ่อก็จะต้มพี่น้องเยอะนี่คะก็ต้องต้มใส่หม้อใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนจับหน่อไม้ ต้ม นี่เราก็จะเตรียมตำ เอาละ เราตำน้ำใบยะนางเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการแกง คนให้น้ำเข้าเนื้อ ขั้นตอนการแกงหน่อไม้ ต้มให้จืดแล้วเราก็ พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็รอเราตำใบ ยะนางแล้วก็ ข้าวเบื่อข้าวเปลือกนั่นแหละที่เขาเรียกกัน นั่นแหละ อันนี้ต้มยังไม่เสร็จนะคะยังไม่จืดเราพักลงก่อนช่วงเวลาที่เราตำใบยะนางเราก็ต้มหน่อไม้ป้องหน่อไม้รอเอาไว้จิ้มน้ำพริกเก็บไว้กินนานๆอันนี้เราก็ วิธีการแกงนะคะ อ๋อ อันนี้ลูกโดดลูกโดดโอ้ย อย่างได้ค่ะโอ้ระวัง ลูกโดดลูกโดด บักพริกล้อบานเฮาอะค่ะบักพริกล้อบานเฮา ภาษาไทยเรียกลูกโดด อย่าเด็ดก้านออกนะคะการทำลูกโดดพริกล้อ ถ้าเด็ดก้านออกอะมันจะไม่อร่อย หรือถ้าคนแบบเอาเข้าใจง่ายๆคร่าวๆก็คือว่าพอเราหยิบมากินนี้เราก็จะหยิบเนี่ยค่ะแล้วก็จะเนี่ย ยื่นเข้าปาก เนี่ยค่ะ พริกล้อ แต่เราก็ตำไปนิดๆหน่อยๆคือว่าคุณป้าแกกินเผ็ดไม่ได้เราก็ เนี่ยพี่ตุงตุงกินเผ็ดได้ก็เนี่ยแหละ พริกล้อบักพริกล้อลูกโดดค่ะ พอเราใส่น้ำใบย่านางเสร็จแล้วนะคะ เราก็พยายามคนนะคะอย่าให้ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวเบื่อติดก้นหม้อนะคะ คนให้มันเข้ากันหน่อไม้ก็จะได้นุ่มไม่นิ่มดูสิคะเนี่ยพริกหลอพริกโดด นางเอิ้นพริกหลอนะคะ ภาษาไทย ไม่รู้พริกหลอก็พริกโดดนั่นแหละค่ะพริกโดดเนี่ยเห็นไหมมันก็จะอ้วนรั่ว perfect น่ากิน นะก็จะเป็นอ่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวคราวนี้พี่ตุ้มก็จะปรุงนะคะ เราก็จะมี ขาดไม่ได้พระเอกก็คือโอ้โอปลาร้าค่ะพี่ตุ้มก็ขอไว้เนี่ยค่ะก็กลัว แมลงวันจะลงเนาะ ทำให้มันเรารักษาความเนี่ย นี่มันเยอะเราต้องมีปริมาณนะคะปริมาณเรารู้เพราะว่าเราทำอาหารเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะตวงยังไงอะไรยังไงนะ เราก็ใส่เลย พอค่ะ ปิดไว้ รักษาความปลอดภัย เกลือนิด นิดนึง ความนัว น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวนะ เอ้าลืมตักซื้อมาโทษทีโทษที กะเอาตามเรากะคือถ้าเราเป็นคนทำอาหารนะคะเราจะกะเป็นกะออกว่าอันนี้พอนัว อันนี้ไม่พอนัวอันนี้จืดอันไหนเค็มมันจะรู้เองมันนะคะคนทำอาหารเป็น ฝึกทำนะคะเดี๋ยวมันก็เป็นเองเก่งเองเมื่อก่อนที่ตุ้มก็ทำไม่เป็นมีแต่พี่สาวพี่ชายพ่อแม่เพราะเป็นลูกคนสุดท้องนะคะสุดท้องผู้หญิงอ่ะพี่น้องทำให้กินทีนี้มันเหตุการณ์เนี่ย นี่แหละ โดนโคฟิวเนี่ยทำให้เราเอาตัวรอดเองได้แล้วก็ไปอยู่เกาหลีเราก็ทำ เรา ฝึกทำมันหิวมันโหยหามันอยากกินอาหารไทยมันก็เอามาแปรรูปทำโน่นทำนี่เอาเองอะไรเอาเองนะคะเป็นเราก็ผงนัวนะคะ ผงนัวเนี่ย แล้วแต่ความชอบใครมันที่จริงๆก็ใส่พอประมาณก็ใครทำกับข้าวก็ต้องใส่เนี่ยผงนัวอยู่แล้วค่ะแค่นี้ก็พอ เยอะเดี๋ยวมันจะกระเด็นเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย เห็นไหม หน่อไม้มันก็จะอ่อนตัวมันก็จะนุ่มนิ่มแกงเปิดเนี่ยนี่แหละคือแกงเปิดค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ เราก็ใส่บวบขาดไม่ได้ค่ะพระเอกนะมีบวบค่ะเราก็ใส่บวบหลังจากเราปรุงไปแล้วเราก็ใส่บวบ ตักให้มันน่ากินก็อย่างเงี้ยค่ะ เอาเลยถ้าจะไปพิถีพิถันไปหั่นไป เหรียญวงกลมวงกลมมันไม่อร่อยนะคะเราต้องทำให้มันธรรมชาติ ทำเลย ทำเลยอย่างนี้ค่ะ เอาอีกมีสองลูกใส่ทั้งหมด ทำได้ ขึ้นอยู่ที่เราจะทำไหมอยากทำไหมนะคะ ทำ นะคะเขาก็คน เห็นไหมพอบวบมันยุบตัวลงทีนี้มันก็จะเข้ากันก็จะหอม เห็นไหมคะ เดี๋ยวบวบก็จะสุกพอ เราชิมดูนิดนึง อันไหนไม่พอเราก็เติมได้ความนัวไม่พอ ความเผ็ดเนี่ยเราหยุดเรา stop ก่อนเพราะว่าเรามีพริกหลอเรามีพริกหลอแล้ว มีพริกหลอแล้ว stop ไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาเติมยังไม่นัวดีเท่าไหร่พี่ตุ้มก็จะใช้ เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว เนี่ยใส่แค่นี้คิดว่าพอแล้วล่ะ โอเคผักเนี่ย ก็มีอันนี้ทำให้แมงลักทำให้เวลาเราจะยกลงจากเตานะคะเราก็ใส่นี่กับชะอมมันจะได้มีกลิ่นหอมถ้าใส่ไปเลยนะหมดเลยกลิ่นหอมเคล็ดลับของความหอมแมงลักกับชะอมนะคะเดี๋ยวขั้นตอนที่2ที่จากบวบไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นดอกบวบยอดบวบนะคะแค่นี้เราใส่ นี่แล้วก็นี่ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเราให้บวบลูกบวบมันสุกกว่านี้แล้วก็เราก็ทิ้งยอดบวบเนี่ยลงนะคะแล้วสุดท้ายเราจะยกลงจากเตาปรุงลงนะคะปรุงบวบปรุงลงเราก็ใส่เนี่ยผัก2อย่างแมงลักกับชะอมก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายส่วนใบเนี่ย ยอดผักผงชูรสอร่อยมากค่ะพี่ตุ้มก็จะย่างปิ้งพอหอมๆกรอบๆนะคะอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะคะเนี่ยพี่ตุ้มไปเก็บมาจาก กระถินยอดกระถินแต่ยอดกระถินพี่ตุ้มก็แช่น้ำไว้ นี่เราก็ล้างน้ำพักให้มันสะเด็ดน้ำเพราะว่ามันจะต้องย่างพี่ตุ้มต้องปิ้งให้มันหอมๆแล้วก็เอาไปกินนะคะ แป๊บนึงประมาณ10 นาทีบวบสุกเราก็จะลงผักพวกนี้นะคะ บวบสุกแล้วเราลงผักค่ะ วันนี้ขั้นตอนก็ จะใส่ ผักนะคะ บวบเราใส่บวบแล้วเราก็ใส่ใบบวบยอดบวบนะคะ คนอีกนิดนึง ผัก มัน สุกง่ายผักพวกนี้ เพียงแค่ลูกบวบ 5 นาที10 นาที รอนะคะเจรอแป๊บนะเห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โห ค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็เนี่ยค่ะ ชะอม ตัวทำให้ กลิ่นหอมยั่วยวน ยวนเย้าน่ากินน่ารับประทานนะคะ นี่ขั้นตอนสุดท้าย นี่คนผักนี้ลวกเร็วสุกเร็วนะคะผักอันนี้เป็นผักที่ สุกเร็วและก็เป็นผักที่ตกแต่งความอร่อยเพิ่มความหอมเพิ่มกลิ่นเป็นผักที่เพิ่มเติมกลิ่นนะคะไม่ใช่ผักที่จะไป ลวกเอาน้ำจิ้มน้ำหวานน้ำอะไรนะคะต้มน้ำนานขมด้วยชะอมอ่ะ เราต้องโยนลงแล้วก็ เอาขึ้น ถ้าเป็นพวกลวกจิ้มโยนลงน้ำร้อนอันนี้แกงเปิดเราก็เอาลงเห็นไหมคะ เห็นไหม โอเคเสร็จแล้วค่ะ พี่ตุงตุงก็จะ ปิ้งผักผงชูรสย่างผักผงชูรสนะคะเห็นไหมคะ โอเค เสร็จแล้วย่างผักผงชูรส ย่างผักผงชูรส นี่ใส่เหล็กย่างเหล็กปิ้ง เตา จะได้หอมๆ นี่ค่ะ เป็นผักที่สุกเร็วลวกเร็ว ใส่ต้มไก่นะคะใส่ต้มไก่เราดัดแปลงได้ ใส่ต้มไก่ใส่ ต้มปูต้มปลา อร่อยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ย แป๊บเดียวไม่ถึง2 นาที3 นาทีนะคะ เราก็กลับ เอาแค่พอลวกๆอันนี้ถ้าลวกมันจะไม่มีกลิ่นหอมอะค่ะถ้าเราจิ้มกับน้ำพริกนะคะเคล็ดลับผงชูรสเนี่ย ก็ลวกเอานึ่งเอาแต่ถ้ากับแกงเปิดหน่อไม้เนี่ยของคู่กันกับแกงเปิดหน่อไม้เนี่ยเราปิ้งเอาปิ้ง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 ถ้าปิ้งนะ นี่ค่ะเห็นไหม หอมเลยเนี่ยแค่นี้เราก็พอแล้วค่ะแค่นี้ละ ปิ้งมากก็ไม่ได้มันไหม้มันก็ไม่ดีนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพ เนี่ย นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การโชว์แกงหน่อไม้แล้วก็ ปิ้งผักผงชูรส กินกับแกงหน่อไม้ของพี่ตุงตุง น่ากินไหมคะ โอเคค่ะ เนี่ยได้ที่แล้วเราก็จะไปกินกันนะคะเดี๋ยวพี่ตุงตุงก็จะตักเสิร์ฟคุณป้านะคะ โอเค เจอคลิปตอนต่อไปคือพี่ตุงตุงจะกินกันพี่ตุงตุงกินว่ามันจะน่าอร่อยแค่ไหนและผักนี้มันจะหอมได้ใจได้อรรถรสแค่ไหนอร่อยแค่ไหนฝากติดตามคลิปต่อไปของพี่ตุงตุงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พี่ตุงตุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะอันยอง